คือการเมาส์กับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆก็ไม่คิดว่าไลน์จะหลุดออกมา
ถ่าย เอาไว้ละ
กระต่ายไม่ได้เกิดจากกระต่ายปล่อยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะคะแต่อันนี้คือเรื่องจริงคือการเมาส์กับเพื่อน
ไม่มีการสานต่อ
ไม่มีการสานต่อหมายถึงแบบคุยกันจริง แต่ว่าพี่เขาแบบชวนไปไหนตามที่เป็นข่าวนะคะชวนขึ้นคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไปกับพี่เขากระต่ายรู้จักกับพี่เขาไม่เคยมีอะไรกันนะคะ ไม่เคยไปหาพี่เขาที่คอนโด
ทุกวันนี้ติดต่อกัน
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงยอมคุยกับ
ว่ามันสนุกใช่ไหม
คือตอนนั้นอะคุยเพราะว่าเห็นพี่เขาเป็นคนในวงการพอดีแล้วก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากแล้วไม่คิดว่าแบบ ไลน์จะหลุดหรือว่าแบบ
ก็แย่
อะไรมันจะเกิดขึ้น
ไม่คิดว่าไลน์จะหลุดงั้นต้องถามต่อสิแปลว่าคิดไหมว่าจะคบตอนนั้น
ไม่คิดว่าจะคบค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบคุยกันแบบปกติเลยค่ะแบบแต่อย่างที่บอกอะค่ะที่แบบมีชวนไปนู่นไปนี่กระต่ายไม่ได้ไปกับเขาไงคะแต่ก็ปฏิเสธมาตลอด
มาที่เรื่องของพระเอก
กำเดียมเลยกินข้าว
ซึ่งก็เป็นคาสโนวาเหมือนกันช่องหลายสีเนี่ย มันยังไง
กับพี่
ทวิติกตัวเลยกันแหละ
คือกระต่ายรู้จัก
ติดถึงกลาง
ตั้งแต่สมัยที่